เมืองบนโลกนี้มีอยู่หลายเมืองทั่วทุกมุมของโลก แต่ครั้งนี้เรื่องมีอยู่ว่าขอพูดถึงเมืองเมืองหนึ่ง ที่ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเกมซีรีส์อย่างเกม Silent Hill และได้สร้างเป็นภาพยนตร์ชื่อไทยว่าเมืองห่าผี เมืองเซ็นทราเลียตั้งอยู่ที่รัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เดิมทีเมืองแห่งนี้ก็เหมือนเมืองธรรมดาทั่วไป ที่มีผู้คนอาศัยอยู่กันเป็นจำนวนมาก เมืองแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่ออุตสาหกรรมเหมืองถ่านหิน มีทั้งสถานีรถไฟ โบสถ์ โรงแรมห้าดาว โรงเรียน โรงละคร ธนาคาร ไปรษณีย์ และร้านค้าทั่วไป ไม่ต่างกับเมืองอื่นๆ เซ็นทราเลียเดิมมีชื่อเสียงในการทำเหมืองถ่านหินที่รุ่งเรือง แต่แล้วในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ในเมือง โดยต้นเพลิงมาจากมีคนจุดไฟเผาขยะทิ้งไว้ ในบ่อของเหมืองที่อยู่ใต้ดิน เมื่อไฟเจอกับถ่านหิน จึงขยายวงกว้างคลุมพื้นที่ใต้ดินของบ้านเรือนทั้งหมด ไฟได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แม้มีการพยายามใช้เงินนับล้านในการดับไฟ แต่ก็ไม่เป็นผล ทางรัฐก็ได้ให้ความช่วยเหลือทั้งในเรื่องดับไฟ และการย้ายถิ่นฐานไปยังเมืองใกล้เคียง แต่ก็หยุดไฟพิโรธนั้นไว้ไม่ได้ ผลของไฟไหม้ครั้งนั้น ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างในเมือง ไฟค่อยๆ ลุกไหม้มาอย่างต่อเนื่อง หลายคนได้รับพิษคาร์บอนมอนอกไซด์ ทั้งในอากาศและการปนเปื้อน รวมถึงถนนหลายเส้นก็ถูกตัดขาดจากภายนอก เพราะยางมะตอยที่อยู่บนดินถูกความร้อนหลอมละลาย พื้นดินยุบตัวลง บ้านเรือนต่างๆ ที่เคยมีก็หายไปเกือบหมด ถูกแทนที่ด้วยดงหญ้า จนกลายสภาพไม่ต่างจากป่า ผู้คนแทบจะอยู่ในเมืองนี้ไม่ได้แล้วอีกต่อไป เพราะอุณหภูมินั้นร้อนสูงมาก นักธรณีวิทยาคาดกันว่ากว่าถ่านหินจะไม่หมดก็อีกประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปีเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม ก็มีบางครอบครัวเลือกที่จะอยู่ต่อ และพวกเขาก็ยังอยู่ที่นั่น แม้ว่ารัฐเพนซิลเวเนียจะประกาศห้ามใช้ตึกทุกหลังในเมืองนั้น และกรมไปรษณีย์สหรัฐได้ยกเลิกรหัสพื้นที่ของที่นั่นก็ตาม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เหลือผู้คนอยู่อาศัยประมาณ หนึ่งพัน ครอบครัว และได้ลดลงเรื่อยๆ จนปัจจุบันคาดการณ์ว่าไม่มีผู้คนอาศัยในเมืองแห่งนี้แล้ว ความร้างของเมืองแห่งนี้ กลับทำให้เหล่านักผจญภัยและนักท่องเที่ยวผู้ชื่นชอบท้าทายอันตราย ต่างอยากเข้ามาสัมผัส รวมถึงการเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเกม Silent Hill และถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเมืองห่าผีของผู้กำกับคริสโตแกนเมื่อปี สองพัน หก โดยในเมืองมีการติดป้ายประกาศเตือนไว้สำหรับผู้คนที่เข้ามา รวมถึงเดวิดเดคอก นักเขียนผู้บรรยายเกี่ยวกับมหันตภัยเงียบของเมืองนี้ได้กล่าวไว้ว่าที่แห่งนี้เป็นโลกที่ไม่มีมนุษย์ผู้ใดอยู่ได้ มันร้อนเสียยิ่งกว่าดาวพุธบรรยากาศเป็นพิษเสียยิ่งกว่าดาวเสาร์ในใจกลางของไฟใต้พิภพนี้ มีอุณหภูมิสูงกว่า หนึ่งพัน องศาฟาเรนไฮต์ คาร์บอนมอนอกไซด์และก๊าซพิษหลายชนิด ต่างพวยพุ่งออกมาจากร่องดินทั่วทุกหัวระแหง ปัจจุบันถูกจัดเป็นเมืองที่มีความอันตรายติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกเลยทีเดียว เพราะตั้งแต่เกิดเหตุไฟไหม้ใหญ่ครั้งนั้น ไฟยังคงไม่อยู่ใต้ดินของเมือง ถนนกับพื้นดินบางส่วนแตกออกและทรุดตัวลง มีเขม่าวควันพวยพุ่งออกมาตามรอยแยก หรือตามพื้นดินที่มีร่อง หรือรูที่เชื่อมต่อไปยังแร่ถ่านหินใต้ดินปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง แต่ไม่เยอะถึงขนาดปกคลุมทั้งเมืองจนขาวโพลนแบบไซเลนฮิลในเกมหรือภาพยนตร์